คือแบบจริงๆตอนแรกผมอะจะวาดยายเอะเป็นแบบรังรังรังจิ้งจอกไงแต่ว่า
อ๋อ
<laughs> คือ
<chuckles> มัน นึก นึกว่าแบบสปาหิน อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ย นี่
โทมะสุดหล่อ
เราได้อันนี้เอง
นี
อ๋อ
โอ้โห
่โอ้ยน่ารักเลยอ่ะ
<laughs> น่ารัก ๆ
อุ้ยน่าร
ดูแล้วผมได้
โอ๊ย
ักน่าร
ต่อจากใคัร
กโอ
อ๋อโทมะเหรอ?
้ ยน่ารัก
มาเป็น
อ๋อ
โอ้ย
สิ่ง
ทำไมโทมามันกลายเป็นอันเนี้ย <chuckles>
โอ้โฮ โอ้โฮ เราสื่อกัน เราสื่อไปไม่ถึงว่ะ
ส่งไปไม่ถึงคุณโอมคุณโอมส่งไปไม่ถึง
<chuckles> มันกลายมาเป็นสิงโตได้ยังไงล่ะ
หน้ามันสีส้มอ่ะ
ดูผมเป็นตัวอย่างสิผมไม่สะพานโค้งทุกอันเลย
อ๋อใช่มัน มันเป็น
นี่ไงอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เกาก้นเหรอ?
ดู
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมัน
ผมได้ต่อ
เดี๋ยวนะ
วาด
ต่อ
แล้ว
ตรง
ต่อคุณ
รู้ว่า
นะเนี่ย
มิ้วอ่ะ
เป็นผมแล้วเดี๋ยวนะแล้วรู้ว่าเป็นผมได้ยังไงวะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ผมเห็นเป็นอึ
อย่าทุเรศ
ผมเห็นเป็นอึ
โอ้โห
<chuckles> ตรงนั้นทุเรศจัดอะ
โอ้ยขอร้องขอร้องเลย
สุดยอด
ก็
ทำไมไม่ผมอีกเลย
โอ้โหผมผมได้อันนี้แหละแบบหืม
อ๋อคลีเห
อุ้ย
เอ๊ะมันคือ
รอ?
อ๋อ
เดี๋ยวนะอย่าบอก
เฮ้ย <laughs>
อ๋อ
เอ้าแล้วมันอะไร
ขอโทษ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <chuckles>
โอ้โฮ
แล้วเราทายอะ
ผมผมจำชุดคีย์ไม่ได้
อ๋อ
หัวร้อนจนต้องอ่าน
อ่ะ
เชื่อไหม
ตลกก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวผมชื่อ
<chuckles>
โอ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่า
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
อ๋ออันนี้นี่เอง
รัก
อ๋อมันคือคุณมิ้วเหรอคะ
อ๋อ น่ารัก
ผมไม่รู้จะวาดยัง
เราก็นึกว่า เราก็นึกว่าเป็นยักษ์อะไรสักอย่าง
อ๋อ
<chuckles>
<laughs>
น้อง
ขี่โกเลมน้องโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
<chuckles>
แล้วความลับนี่คืออะไรอะ?
เป็นแบบเป็นแบบไอ้นี่ไหมวาดแล้วแบบไม่เห็นไหมอ่ะ
อ้าว พิมพ์ไม่จบ
เนี่ยมันเป็นอย่างงี้ครับ
เอ้า
เขียนไม่จบอ่ะ
อ้าว พิมพ์ไม่จบ
โอ้โหเอ้ยแต่ผมเอ้ยแต่ของผมเอ้ยขอบคุณมากคนคิดโจทย์ผมขอบคุณมากเลย
โอ้โฮ จัด
แล้วคนคนนี้มันใครเนี่ย
ใช่ๆ
ผมเสร็จแล้วขอบคุณคนคิดโจทย์มาก
อะไรอะ อะไรของเขาอะ
ไม่ง่ายยังอ่ะ
วาดจริงเปล่า
ง่ายง่าย
อ่า
อุ๊ยไม่
ง่าย
ผมเสร็จแล้ว
น่าเลื่อนจอเลย เออ กดเลยแล้วกัน
What the
อืม
อ๋ออะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
หือ
<laughs>
เอ่ออุ้ยแล้วมันไอ้นี่อีกโอ้โห
เฮ้ย
เปิดตำนานแล้วครับ
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ผมอีกแล้วเหรอ
<chuckles>
พวกคุณคิดโจทย์อะไรกันนะ
แจกกันไปไม่มีใครควรใจครับ
อุ้ยโอ้อุ้ย
อุ๊ย
โอ้โห
เร็ว
เร็วมากเลย
จบแล้ว
โอ้เย่
อะ
ดีนะที่จบเร็ว
ไหนมันยังไงผมอยากรู้เย
ตรงนี้เก้า
แอปเปิล
้ ง่ายง่ายง่าย
คือ ผมอะรู้เว้ยว่ามันยากมากก็
โอ้โห
เลย
<laughs>
จริงเหรอ
เอา
ทายถูกผม
อย่าบอกนะว่าเอ้ย
ง่ายๆ
ทายถูก
ผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวจะมีแบบไอ้นี่หรือเปล่า
เอ้า แอบแอบ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเออ
แอบด้วยนะ
โอ้ยนะ
เฮ้ยอ้าว
เราแตกตรงนี้แหละ
อืม
พวกแดง
<laughs>
ไม่เห็นเป็นหมวกได้ไงนะ
คุณมิวนิ
เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะวาดยัง
ก็ได้ ก็เขียนเลย
<laughs>
โอ้โห
ยังเขียนไม่เสร็จเลยอุ้ยเฮ้ยส่ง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 ต่อได้เสร็จเสร็จสำเร็จใช่ไหม
อุ๊ย ถูกอุ๊ย เดี๋ยว
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยเรียบร้อยผมไปแล้ว
<laughs>
กลับมาที่คุณเทลได้นะ
มัน
เฮ้ย
เออ
เออมันกลับมาที่นี่ได้ไงนะ
มันกลับมา มันกลับมาที่ผมได้
ยังจินตนาการถึงคนเดียวเลยนะครับ
เก่งนะ
ผมอีกแล้ว
<laughs>
อ๋อนั่งส้วมเหรอ?
พิมพ์ไม่เสร็จ
อ๋ออ๋อนี่นั่งส้วมเหรอ
พิมพ์ พิมพ์ไม่เสร็จ
ดูนะ ดูนะคุณคนคุณเทลพิมพ์มาให้
<chuckles>
ใช้สีผิดเนี่ย
ผมนะ โอ้โห
เดี๋ยว
อ๋อ
ศิลปะแบบแอบสแต็ก
เออ ศิลปะว่าเทลอินเลิฟ
เทล in love เฮ้ย แต่ยัง ยังมีชื่อคุณเทลอยู่
เออ
สุด
นะ
เอ้ยเอ้ย
อือ อา
เออ
เออยังอยู่ยังอยู่ในบรรทัดอยู่เนี่ยอยู่ในแถว
คุณเทลมาครับ
วินการเดียมเลวิโอเทล
โอ้โห
อันนี้ จะ วาดยังไงคะ
อ๋อ อันนี้
แท็กยังไงแหละ
นี่ไงแอสแต็ก
อ๋อคือคือคือ
แล้วเราแล้วเราพิมพ์เป็นว่า
โอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยแต่อันนี้ถูก
อุ๊ย
ใช่ไหมคือถ้า
มันมีเขางอกมาได้ไงวะ
คือคือคือแบบ <laughs> คือแบบถ้ามีสีฟ้ากับสีแดงคือผมอยู่แล้วอะ
อุ๊ย
ใช
คือคือถูกของคุณเบย์แต่ไม่ถูกของเจ้าของนั่น
่
อ๋อ
โอเค
เอ๊ย ไม่ ไม่คุ้นเลย อันนี้ไม่คุ้นเลย
นี่นารูโตะเหรอ
อ๋อน่ารัก
เอ๊ยอัน อันนี้ ร อันนี้เราไม่คุ้นเลยอ๋อ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ นี่ อันนี้นี่เอง
โอ้โห
อันนี้นี่ เอง <chuckles>
พิมพ์ไม่ทัน
ร้องอบเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันเป็นผมได้ยังไง
มันจะเป็นอะไรทุกคนก็จินตนาการถึงคนเดียวตลอด
เห็น เห็นก้อนอะไรเป็นคุณเทลหมดอะ
ทุกอย่างจบที่คุณเทล
<laughs>
เติมเต็มไหมเติมเต็มไหม
อืมได้ๆ
เติมเต็มนะ เติมเต็ม
ๆ
อืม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 
เติมเติมเต็มไม่ต้องวาดให้เต็มรูปนะ
ให้คนอื่นมาวาดต่อเราใช่
อือ ๆ
อ๋อ
ไหม?
ใช่ ๆ ๆ
อุ๊ย เวลาเร็วนะ
อา
วงกลม
เนี่ย
เอาวงกลมหุ
เวลาเร็วนะเนี่ย
อุ๊ย
ยหุยหุยเวลาเร็วเออ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทำอะไรเลย
เออ
เวลาเร็วอ่ะเวลาเร็วอ่ะเออ
เอ้ยใจเย็นสิ
ไม่ แล้วก็ไม่ต้องวาดให้เสร็จก็ได้
เวลา
อืม เพราะว่าจะมีคนน่ารักมาเติมเต็มให้เรา
เอา
คนน่ารักมาเติมเต็มให้เราใช่ไหมได้เลย
ใช่
สู้ๆอุ้ย
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยน่ารักอุ้ยไม่อยากทำให้มันพังเลยอ่ะทำไงดีอ่ะทำไงดีทำไงดี
ชายคนนี้น่ารักกับทุกอย่าง
น่ารักอ่ะเออทำไมว่าน่ารักกันจังเลยครับทุกคนอ่ะอ่ะอ่ะผมจะไม่ทำให้มันเสียหายแน่นอน
คนอื่นก็น่าจะได้ ได้กับสิ่งที่คุณได้นะ คุณได้ยังไงคนอื่นก็ได้อย่างงั้นนะ
ตอนเติมนี่เขาให้เวลาเยอะเหมือนกันนะ
โอ้
เยอะ ๆ ๆ
โอ้โอ้
คืออะไรวะเนี่ย
อืม
มาเป็นศิลาจารึกเลย
อ่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวศิลาศิลาจารึก เฮ้ยได้อยู่นะของผมอ่ะ
จริง
อืม
เฮ้ยคนต่อไปดูแลต่อได้นะ
เออ
อืม ทำไมเขาให้เวลาเยอะจัง
ปานีไง
น่าจะลดลงเรื่อย ๆ เปล่า?
อืมแน่
หลับรอเลยปะเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้
แต่ก็ดีแล้วเราจะได้ผ่อนคลายกันมั่ง <chuckles> อันตะกี้คืออะไรก็ไม่รู้
ชอบความ
เฮ้ยไม่เสร็จอะไรอ่ะนี่คือนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สองคนแล้วไม่ใช่หรอทำไมมันทำไมมันมีแค่ห้าเส้นเองอะ
อะไรเนี่ย ไม่ ๆๆ ๆ ไม่ ไม่ ๆ คือว่ามัน คือคุณได้ยังไงคนอื่นก็ได้อย่างนั้นไง ถึงบอก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อคือไม่ได้ต่อกันแบบทุกคนแต่ว่าต่อคนอ่ะเดี๋ยวผมเข้าใจละ
ใช่ คนอื่นเขาก็น่าจะเข้าใจตั้งแต่ครั้งแรกนะ
นี้นี่เอง อ้าวผมไม่เข้าใจอ่ะ
อ้อ โอเค ๆ คุณเทลยังมีเพื่อน
อื
ชิ
ม
โอเคผมเข้าใจแล้ว
คุณวิวนี่กันที่ผมดิไม่รู้เป็นเพื่อนผมก่อน โอ้โหดูดูดูโอ้โหมันก็น่าจะเป็นมันก็น่าจะเป็นอันนี้แหละไหมเนี่ย
<laughs>
ขอโทษที่นึกอะไรไม่ออกนอกจากคุณเทลแล้วกัน
โอ้ยอ้าวเฉลยเลยก็เฉลยเลยละกัน
มีคนไม่วาดคุณเทลด้วยเหรอในเนี้ย ถามจริง
ผมว่าเพราะโจทย์มันบอกต่างหากว่า
เราไม่ได้ตั้งใจดิ
มีคนทงมาให้ผมเลยนะเนี่ย
มันแค่เป็นสถานการณ์อยู่บังคับอ่ะมันจำเป็นเพราะฉะนั้นเข้าใจได้เลย
จริง ๆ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  ผมเคยแกล้งคุณเทลเสียที่ไหน
นั่นน่ะสิ
อืมอืม
ลืมแหละ เห็นด้วยแหละ อืม
เอาพี่เขียน
โอ้โฮ
โอ้
เป็น
อะไรเนี่ย
What the fuck
โอ้โห แล้วอะไรมันมีแค่สามเส้นวะเนี่ย
What the What the hell is this
มันคืออะไรอะ
What What the hell โอเคได้ผมก็จะต่อเติมศิลปะของคุณให้เสร็จสิ้นไว้ใจผมได้เลยเฮ้ยอันเฮ้ยอันนี้ผมได้ว่ะเฮ้ยอันนี้ผมได้ว่ะทุกคน
มาแล้ว เอ๊ะ เขามั่นใจว่ะ
หรือใครก็ตามที่เป็นคนวาดนี้มาผมได้เว้ยงานของคุณจะไปถึงฝั่งอย่างแน่นอนมั้งไม่รู้
เอา
ว่าผมเป็นศิลปินได้ แต่ไม่เป็นดีกว่า
อ้าว
ผมว่าศิลปะผมเอาคืนครูหมดแล้วแหละ
ศิลปะเป็นสิ่งที่เด็ก สี่ เดือนควรจะมี
แต่ผมไม่มี
นี่เป็นเรื่องเป็นราว โอ้โฮ โคตรเก่ง
ผมนี่แบบโอ้สุดยอดอะอนาคตของชาติอะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ความหมายไหน
อนาคตของชาติฝากไว้ที่นี่แล้ว
คือวาดอะไรของคุณ
โอ้ย
โอ้โฮ
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
วิน่ารัก
<chuckles>
น่ารัก
What
มันคืออะไร
What
อะ
What
น่ารัก
อะไรเนี่ย
ผมจะค่อยๆที่สุดแล้วกัน
แล้วคือผมต้องทำอะไรกับรูปนี้มันเสร็จในตัวแล้วเนี่ย
เท้าคุณเทลมีกี่นิ้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีสิบมันอยู่แล้วที
คุณ คุณเทลมีเท้าด้วยเหรอ?
รู้ รู้สึกว่าที่วาดมานี่จะมีคุณเทลทุกรูปเลยนะ
จริงปะเนี่ยทำจริง
ใช่ ๆ
<laughs>
คือเห็นบ่อยจริง ๆ
ทุกคนไม่พร้อมใจกันมาจากไหนเหรอ
โอเค น่าจะครบห้าแหละ
อุ๊ยมันเร็วแล้วนะเนี่ย
โอเคเสร็จน่ารัก
<chuckles> เหี้ยน่ารัก จริง คุณเทลชอบแน่
ไหนมันยังไงสิ
<chuckles> สรุปให้คุณเทลอีกแล้ว
<chuckles>
<laughs> ชื่อผมมันมีทุกทุกโจทย์เลยไหมเนี่ย
อืมคุณเลมอน
<laughs>
อืม
อ่า
<chuckles> เขานึกว่า
โอ้โห เดี๋ยวนะ
โอ้โห
คนอื่น
เดี๋ยวนะแล้วมันไปแล้วมันไป
โอ้โห
<laughs>
โอ้
อ๋อ น่ารัก
โอ้
อ๋อ คือมันให้วาดให้วาดต่อจากคนแรกเหรอ?
ย โอ้ยน่ารัก โอ้ยคุณ
ใช่ๆได้โจทย์
อ๋อนึกนึกว่าแบบคน สอง วาด
เห็นไหมเห็นไหมมีคน
คน สามวาดต่อคนสองอะไร
อ๋อเหรอ
คิดแบบผมแล้ว
ประมาณนี้
<unintelligible>
นี่ไงหอกเจดของผม
อ๋อ
เนี่ยผมได้กิ่งไม้อะ
อย่างงี้นี่เอง
หอกเจดของผม
แล้วแล้วเราก็วาดเป็นใบไม้
อ๋อ
เฮ้ยหอกเจดเลยนะทุกคนหอกเจดของเซียวอะ
อ๋อ
อันนี้คือหอกเหรอเนี่ย
เออ
นึกว่า นึกว่าเป็นตีน
เก่ง
ตีนไก่
ของผมมาเป็นฉากอะ
เฮ้ย คุณโฟมวาดคล้าย
อ๋อ
ๆ ผมเลย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
เปเดียวกัน
อุ้ยแล้วมันทำไมถึงคิดถึงผมได้น่ารักน่ารักน่ารัก
จน
<chuckles>
เนี่ย
โอ้โห
ใจผมว่าอะไร
คุณเมเปิล
อ่ะโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้โฮ
โฮ
เบ่งพลังซูเปอร์ไซย่าโอ้โหนั่งบนส้วมนี่ต้องใช้พลังขนาดนี้เลยเหรอ
<chuckles>
เดี๋ยว
ศูนย์จุด ศูนย์จุด ก็มา
โอ้โห
เฮ้ยมันตรง
โอ้นี่ขึ้น
โอ้โห
กันทุกรูป
โอ้โห
ชมวิว
เลย
คือไปบนอวกาศอะไร
เฮ้ย มันตรง มันตรงกันทุกรูปเลยนะ
นะ
เนี่ยมัน
เนี่ย
ผม
คืออะไร
อันนี้ผม
ได้อะไร
อ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
มันคืออะไรอ่
อะไรอะ
โอ้ย
ะ
รูปแรกเลย
ว้ายอุ้ย
<laughs>
ยังอุตส่าห์คิดถึงผมนะเนี่ย
เฮ้ยแล้วแล้ว แล้วดูเราวาดสิ
โอ้โห
แล้วดูเรา เออ <chuckles>
อ๋อ อุ๊ย เกมนี้เหรอ
อ
แล้วดูเรา
ชอบ
ืม
วาดสิ
ผม ผมวาดเป็นการ์ตูนมิติ Rick and Morty เลยอะ
ทำไมมันต้อง
ผมลืมว่าผมว่าอะไรวะ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
มันว่า มันวาดไม่ทันมันวาดไม่ทัน
เออเราเราเห็นอันนี้ก็งง
อุ้ยน่าร
นี่ไง
เหมือนกัน
ักอุ้ยน่ารัก
ผมตั้งใจว่าเป็นทรงผมอะไร
สลามเลยแล้วกัน
โอ้ย
เป็นสลามเลยแล้วกัน
อา
<laughs> โอ้
นั่นแหละ
เห็นไหมมันเข้าข่ายคุณเทวอะ
ย
แล้วเราแหวกสุดเลย
โอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โห
มามาเป็นเปกัสซัสเลยเฮ้ยแต่ว่ายัง
เฮ้ยผมขาว <chuckles>
แล้ว
เขาคงเดิมนะคือแบบ
อืม ใช่ ๆ
<laughs>
โอ๊ย ปวดกรามยิ้มหนักมาก
ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับผมมันต้องขี้ด้วยวะ
โอ้โห
คุณต้องไป
แล้ว
คุณเทวไปเข้าห้องน้ำนานไง
บอกคุณคุณคุณ Maple แล้วแหละ
เคลื่อนไหวไหมเคลื่อนไหวไหมเขาเคลื่อนไหวปะ
เราจะเป็น Animator กัน
โอเคเสร็จแล้ว
แล้วมัน
ฮ่อ
อะไรวะเนี่ย
what อ๋อแต่มันมีร่างให้โอเคโอเคเราก็แบบอ่าเข้าใจละ
ตั้งใจกันมากเลยอะ
ผมต้องใช้สมาธิ
เครียด
เผื่อออกมาดีเผื่อออกมาดีเฮ้ยแล้วเราลืม detail หลักไปได้ยังไงโอ้ โอ้ my god
ลบออกวาดใหม่เลยคุณเทว
โอ้ my god โอ้ my god
จริง งานเหลือเฟือ
อะไร
โอ้โห
<chuckles>
อะไรเนี่ย
มาเป็นแบบ
วาดอะไรกัน <chuckles>
อย่างเก่งใครเนี่ยเล่นสเต็มเฟรมเลย
เส้นทางการเป็นนักวาดของผม
โอเคฮะเสร็จเสร็จแหละเดี๋ยวอย่าพึ่งยังยังไม่เสร็จโอเคแบบนี้ก็ได้วะ
อ่าได้แล้ว
อา อืม อา ยังไม่หมดเหรอ?
โอ้โฮ
โอ้
อะไรเนี่ย
โอ้โห
Oh my god อะไรเนี่ย
วัดตาป้า
โฮลิ ครับ
วัดตาป้าทุกคนรักผมจริงๆเลย
อยู่แล้วฮะ
ประเด็นคือมองไม่ออก มันคืออะไร จบแล้วใช่ไหม จบแล้วเนาะ
จบแล้วรูป
ใช่
เออเหนื่อยนะ
สุดท้าย
อุ้ย
เหนื่อยนะ
อุ้ย
เออ เราจะมาดูกันว่าทีม Animator ของเราจะสามารถสร้างอานิเมะได้หรือเปล่า
ขนาดนี้
ลองคิดสภาพคนเล่น ห้าสิบ คนสิ
อ้าว
อืมเป็น
โอ้โห
ว่าเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงแล้ว
เออเออเออ
นี่ไงได้อันแรกเลย
เออเฮ้ยมามามาเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
คุณมาแล้ว
มาแล้ว
ยา
มามา
ปล่อยมาแล้ว
เฮ้ย
ปล่อยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำได้เลยเนี่ย
โอ้
อย่า โอ๊ย มีคนเมิน <chuckles>
มีคนยากโอ้โห
เกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
มันจะเวิร์กแค่เฟรมเดียวไง
เกือบเดียวเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
<chuckles>
ลืมไปแล้วว่าตัวเองวาดอะไรเนี่ย
สรุปนั่นคือการเตะ
อ๋อ
เอ๊ะอันนี้อันนี้มันรูป
เหรอวะ
ใช่มันคือการเตะ
อะไรนะ
เตะเหรอ
เทโซฮะ
ไม่รู้เลย
แล้วผมแล้วผมได้ต่อคุณเลมอนหรือเปล่า
เทโซชาโจมตี
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้ อันนี้
เฮ้ย
มิโลมิโลอ้าว
นี่เอง
<laughs> ถ้าเวิร์กโอ้โห
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสาวเฮ้ยสี่
<laughs>
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยได้นะได้นะได้นะได้อยู่ได้อยู่
<chuckles>
กูอยู่ได้ทุกเฟรม
เท้า
<laughs>
กูนึกว่าอะไร
โอ้โหเหมือนกันเป๊ะ
เกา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย
อาเอ๊ะ
เดี๋ยวแล้วแล้วทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs>
เอาเอา
เหมือนนอน
โอ้โฮ
นอนไงคุณเทว
โอ้โหนี่
เข้าซีนจนตายแล้วหนึ่ง
นี่กูตายตอนขี้อ่ะเนี่ย
อ๋อ กำลังกิน
ก็ไม่รู้ว่า
โอ
มัน้คืออะไรไง
แล้วผมได้ได้คนสุดท้ายนะประเด็นอะ
โอ้โฮ
ยัดเข้าไปแล้วยัดเข้าไปแล้วยัดเข้าไปแล้วยัด
อ้าว ยัดไปแล้ว
ยัดเข้าไปอีกเหรอยัดเข้าไปอีกเหรอ
รู้หัว
ยังจะมียับอีกนี่
อะไร
เอามองอ่านเฮ้ยได้ได้
อะไร
เฮ้ย
ได้ได้ได้
เฮ้ย
สมูทเด้
อ่า smooth smooth
ตกลงมันคืออะไรอะ ไอ้แท่งตรงนั้น
ไม่รู้
ผมวาดอะไรวะลืมแล้ว
มามาก่อน
มังกรฮะ
เอ๊ะ อันเนี้ย
อ๋อ
อันนี้งงสุดแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ
อ๋อเอาเอาโดนฆ่า
อ้าวโดนแดก
เอาโดนเท
อ๋อ มัน มันคือคาบคุณเทล เราดูไม่ออก
อ๋อแล้วก็เวิร์ก
<laughs>
ก็ไม่จบที่
เราดูไม่ออก ไง
ใช่ แล้วผมก็
โอ้โฮ
คุณเทลคลานมาหา
เอ้ย
Tower เคลื่อนที่ด้วยนะ <laughs>
ไม่นะยาเอะผม
ยายเอ
อ๋อ ยาเอะ
อ๋อนั่นยายเอ
ก็นึกว่าแบบเป็นแมว
นึกว่า
อุตส่าห์วาดต้นซากุระให้
คาบคาบอะไรสักอย่าง
ใช่ นึกไม่นึกว่าคุณเทลจะ
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่ต้นซากุระนี่คือนิ่งเนาะต้นซากุระนี่นิ่งมากเนาะ
อืม
ใบไม้ขยับด้วย
สีน้ำเงินเราก็นึกว่าเป็นแบบเป็นหนู เป็นอะไรอย่างเงี้ยเปล่า เราก็เลยวาดให้เป็นน้ำ
ไม่
แทน <chuckles>
ผมนึกว่าคุณเทลกำลังวิ่งเข้าไปคาบแมวที่กำลังจมน้ำ
เฮ้ย
อ๋อ <chuckles>
เอาอ่ะ different story นะมีการแบบเอ้ย
โอ้โห
จริง
เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่แค่มันคนละเรื่องกันเฉยๆ <laughs> ไอแดงมันเป็นนักสู้
ใจมัน อืม
<laughs> ไอแดงมันเป็นนักสู้โอ้โห
โอ้โห
โห โจทย์ยากมากโอ้ย
<laughs>
อย่างน้อยก็ร้องไห้
โอ้อันนี้
โอ้
โอ้โฮ
อันนี้
โห
อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหนี่ร้องไห้เหรออันนี้อันนี้ร้
โอ้โฮ
<chuckles>
องอันนี้ร้องไห้เหรอคิดว่าปล่อยเลเซอร์โอ้โหถ้าร้องไห้ขนาดนี้ตายเถอะน้ำออกหมดตัวตายก่อน
อืม
อ๋อ
มังกร
อ่า
อันนี้นี่เอง
อ่า
ในที่สุดก็เจอโจทย์ปกติสักที
อื ม
<chuckles>
คิดไม่ทัน
เฮ้ยวาดถึงด้วย Dragon Ball
โอ๊ย
อ้าว
มันจะดูเป็นงูฟักไข่เปล่า
เฮ้ย มีคำว่ามังกร
อ๋อ โอเค
อุ้ย
อยู่นะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่ติ๊ก
<laughs> ขอขอโทษ ขอโทษ
โอเค
ขอโทษ ขอโทษ
ทำไม ทำไมขอโทษอย่างงี้
ขอโทษ
เนี่ยพิมพ์ไม่ทันน่ะ
ขอโทษ
<chuckles>
โอ้โหเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอ้ย
ผมทายถูก
เฮ้ยถูกน
เออ
อุ้อุ้ยส่ง
ะ
ถูกไหม
ถึง
ไม่ คุณโอมรู้ได้ไง
อุ้ย อุ้ยส่งถึง
คุณโอมพูดจริง
กะ
จิตใจเราสื่อถึงกันคุณคุณโอม
กะจะพิมพ์ว่า กะจะพิมพ์ว่าน้องติ๊กกำลังด่าคุณ อะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ไม่ทัน
เห็นไหมคุณเทลผมอยู่ในใจคุณเทลไง้
โอ ยน่ารักอ่ะไปดูซิเป็นยังไง
อุ๊ย อุ๊ย
น้องมูสกำลังเหยียบเรา
เฮ้ยทำไม ทำไมไม่คุ้นเลย
เอา
อ๋อ
โอ้
นี่นี่เองอุ๊ย
อ๋อ แล้วก็เปลี่ยน
ย
มันเหมือนน้อง
เป็นลิซ่า
มันเหมือนน้องมุกตรงไหนเนี่ย
<chuckles>
นี่ไงถือโนซินไง
ได้
อุ้ย
โอ้โฮ
อีคืบและอีคืบคนโดนลิซ่าทรมานด้วยความสูง
<laughs>
โอ้โห
เออแล้วนะแล้วแก้มแดงด้วยนะ
ไม่เคยเห็นรูปน้องมูแต่
มันม่วง ๆ ใส่หมวก
โอ้โห
เนี่ย คุณเปิ้ล
<laughs>
โอ้โห
เดี๋ยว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 แล้วทำไม
เกาหลังทุกเกาเกาโอ้โหเกาขา
แล้วทำไมต้องแบบ
<laughs> อุ๊ย มันเอ๊ะ
อืม
มันรู้สึกไม่เหมือนเกาขาแล้วนะ
เอาคน
ช่วย
เกา <chuckles>
อ๋อ
<laughs>
มันพิมพ์มันพิมพ์ไม่ทันมันพิมพ์ไม่ทัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
โอ้ยแต่ข้างบนนี่เอเอโรยมาก
จริงดิลิเวอรี
ฮะ
เอาไมค์ครับไปแล้วกันนะ
ไม่ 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 อันนี้ไม่คุ้นเลย
รู้จักเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้นี่เอง
คุณมิวอีกแล้ว
อ้าวคุณวิวได้ไงอ๋อ
โอ้โห
ไม่ยังจะมีผมจะ work ได้อีก
<laughs> โอ้โฮ
โอ้โห
ได้
มันยังไม่แทงนะนะ
<laughs> อืม
นั่น
อืม
มันเริ่มไม่ได้มีแค่ชื่อของคุณเทลแล้วล่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs> วันเกิดไงวันเกิด
เจ้าของวันเกิดไง
วันเกิด
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เลยมา สิบ นาทีแล้วคุณ
อ๋อนี่คือ
โอ้โห
<laughs> โอ๊ย นี่คุณ คุณแบบซอฟต์มากเลยนะที่คิดได้แบบเนี้ย
เอออือ
ไม่แล้วเขา
งาบหัวมันเปล่า
ดูไม่ออก
<chuckles>
แล้วผมได้ว่าต่อใครคนแรก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
อืม
อุ้ย
โอ้โห
ปกติด้วยนะ
อันอันเนี้ยแหละแบบงงมาก
เฮ้ย
<chuckles>
ดูดิใคร
เอาไว้ต้องใส่กระทง
อ้าวคุณ
คนอื่นวาดได้
ยาว
เห็นเป็น
วะเนี่ย
เฮ้ย แต่เราไม่ได้เห็น Albedo แล้วอะ
อวราแต่งตัวคาคาเว
บอกว่า <chuckles>
ใช้ดาบ
เล่ถือดาบเตรียมเปิดอันที
โอ้โห
ตึงมากครับตึงมากไหนมันยังไงสิ
อืม
ฮะ
สายตรง
โอ้มาสองหมื่น
โอ้โห
Homa
<laughs>
อ๋อ Homa สองหมื่น
อ๋อ เหรอไป
อ๋อ ไม่ยังมีผมแถมกลับมาด้วย
<chuckles>
โอ้โห
น่ารักจริงๆเลยโอ้
<chuckles> สองหมื่น
เออ จำทรงผมหูเถาไม่ได้แฮะ
อืม
ก็อย่างงั้นแหละมั้ง
วินเทล
เอ๊ะ อย่างน้อยผมก็มองออกว่าเป็น Hu Tao นะ
ฮะ
โอ้โหนี่แหละผมตาย
ฮะ คุณเมเปิ้ล <chuckles>
โจทย์อย่างยากหมดสภาพการต่อสู้
เฮ้ย
จับเอาซะเลย
<laughs>
Lyrics ได้ด้วย
บา กลับมา
เก่ง
โอ้โฮ
คุณเทลหมดสภาพการต่อสู้
เฮ้ย แต่อย่างน้อยคุณ เทล ก็อยู่มาทุกรูปเหมือนกันนะ
โอ้
ใช่ไหม
โอ้โห
<chuckles>
ติดไปทุกรูปอ้วนท้วน
จระเข้อ้วนในทะเลสาบ
แล้วทำไมอ๋อเคยตื้น
โอ้โฮ
อีแขก <chuckles>
ผมตาย
ตาย แห้งตาย จระเข้
โอ้โห
<chuckles>
<laughs>
โอ้โห
น่ารักเลย
ก็วิ่งเล่นไง
อะอะไรนะข้าวหิวข้าวครับเดี๋ยวกินข้าวอะไรอะคุณโอ
เอออือฮึ โอ้ หิว <chuckles> เดี๋ยว
โอ้ยน่ารักอีกแล้ว
โอ้โหน่ารัก
น่ารักอีกแล้วร้องไห้โอ้ยอีกแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
ขี้แตก
โอ้โห
ขี้แตกเยอะ
โอ้โฮ
ทำไมมันต้องมี
อือฮึ <chuckles>
นี่ไง
เฮ้ย คุณ Mel เริ่มโดนแกล้งแล้วว่ะ
มาแล้ว
นี่ เออ ผมแกล้งตัวเอง
ผมไม่ได้วาดหรือเปล่าอันนี้
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ
อุ้ย
นี่
้
อย่างเอา
มายังเหนืออุ้ยเฮ้ยดูออกนะ
อ่ะอันนี้ไงไม่ได้วาด
อ้าว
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 เอาอ่านผิด
อ้าวอ่านผิด
โอ้โฮ
อ่านผิดเฉย
เออ อดออม <chuckles>
<chuckles>
เอาถูกเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย
มันมีติ๊กถูกด้วย
เอาแล้วทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยถูกไหมเนี่ย
ผมไม่ถูกคนเดียวเนี่ยอ้าวถูก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
กำปั้นเตะเลย
<chuckles>
รุนแรงมาก
ผมอุตส่าห์พิมพ์กับปัตเตเนะภาษาญี่ปุ่นเลยนะพลาด
กำลังไฮไลต์สีอยู่เลย
อืม
ตึงมากโห
ระบายสีด้วย
<chuckles> อันนี้ตึงกว่า Abyss อีกอะ
คุณโอ <unintelligible>
เนี่ยกูเทลทำร้ายมากดูสิ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> เฮ้ย
โอ้โห
น่ารักอ่ะน่ารัก
ผมลืมชุดนิโลเว้ย อืม
ผมก็ลืม
แมวพี่โล
<chuckles>
อ้าว <laughs>
น่ารักน่ารักน่ารั
อย่า <chuckles>
กเฮ้ย
โอ้โห
เออ
เฮ้ย
มาสาวๆเฮีย
เออ
อ้าว
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
<chuckles>
อืม
ไร ไม่ใช่ของเราหรอก
อะไรอ่ะกำปั้นเต
頑張ってね。
<laughs>
อันนี้บังคับเดี๋ยวยิงใครอ่ะยิงใครตายสิบอกให้เธอมาไม่ได้สักคำเฮ้ยนี่น่ารัก
อุ๊ย
report report
เออ
Report
<chuckles>
โอ้โห
เฮ้ย อา ถูกทุกคนเลยเห็นเปล่า
รีพอร์ต
มีมีหัว
<chuckles> มีการวาด วาดตัวเองด้วย
วาดตัวเองทุกรูปเลยขอร้องโอ้โห
<chuckles> อุ๊ย อันนี
โอ้โห
้
โอ้ย
แบบ
อุ๊ยลืม
ตึง
ลืมปล่อยพลังอะ
เฮ้ยอันนี้คิดหนักเลยอะ
ใช่ วาดยากมาก
คิดหนักจริง
โอ้ย feel แบบพ่อลูกโอ้ยอ่ะไอเดี๋ยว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 เมื่อกี้มันเห็นอะไรเมื่อกี้มันเห็นอะไร
อุ้ย โอ้โห
<laughs>
อื้อหือ
โอ้โหโอ้โห
สาวจริง
โอ้โหแล้วชอบด้วยนะแล้วดูหน้าดู
<chuckles>
โอ้โห
ชอบ โอ๊ย เหนื่อย
มันสา
<chuckles>
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหกำมามือ
เฮ้ยจำ
แน่น
จำทรงผมน้องไม่ได้อะ
จำไม่ได้เหมือนกัน รู้แค่หัว <chuckles>
ๆโอ้
แล้วหน้าเขียวด้วยนะ
ตายเลย
โอ้ย
เอ๊ย น่ารัก
น่ารัก โอ้
<laughs>
โหนี่งัดลงเลยนะอันนี้งัดแบบงัดลงเลยนะโอ้โหหมัดหมัดแบบงัดลงอ่ะ
<unintelligible> <chuckles>
หน้านี่แบบบู้เลย บี้
<chuckles> เออ
อ้อ
เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ เฮ้ย อันนี้เราก็
เฮ้ย
เราก็จำชุดซู
สวย
เฮ้ย
เปอร์แมนไม่ได้นะ
เอาจริงนะทุกคนที่แบบวาดผมในเนี้ยไปลง fan art ได้หมดเลยอะเอาจริง
<chuckles>
ทำเวิร์กกูมา
มันก็ยังไม่รอดหมดอยู่ดี
เออ
อ๋อ ซูเปอร์แมนผ้าคลุมแดงเหรอ เราจำไม่ได้
อื
เราเคยเป็นผ้าคลุม
อืม
ม
น้ำเงิน
เนี่ยชื่อผม
อีกแล้ว
โอ้โห
อ่ะชื่อผมอ่ะชื่อผม
<laughs> โอ้โฮ อะไรเนี่ย
โอ้โห
<chuckles>
<laughs>
โอ้โหมีใจ
อะไร
<chuckles>
มี มีอึด้วย
มันยังจะติดอะไรอีกนะเนี่ยถ้ามีอื่นติดมาอีกแล้วแหละ
<chuckles> มีอื้อ
โอ้โห
อ๋อก่อไปอ๋อ
โอ้โฮ
อ๋อก็คือเอาแบบ
เฮ้ย
ก็เอาแบบคอนเทนต์นั้นก่อนมาอ๋อคือได้ซูเปอร์แมนก่อนไหม
มาแปลกมาแปลก
พาไปไง
อ๋อ ซูเปอร์แมน
อุ้ยไม่รู้ว่าต้นซูเมรุซะโอ้โหสุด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 